ให้น้องเอามาจ้ะ
หมูบดเอามาใส่แกงจืด
อร่อยอย่างนี้
ตัวติ๊กไหมน้อง
เปียจงจะหนำจอม พอดีเลย
เอา
ร่อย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 
มันคือว่า
แกงยอดมะพร้าวอ่อน
น้อง
วันนี้เลี้ยงคนเก็บแตงโมวันนี้ เอากระทะเติบเบลอเบลอเลย
ข้ามไปเดี๋ยว
พ่อเหรอแต่มัน
ปีกไว้เลยเวลาตักใส่หม้อก่อนนะตรงหม้อนี่ไม่รู้เม็ดไม่เม็ด
จริงเหรอ
จริง
แกงยอดมะพร้าวด้วยนะ
มันหอม
ยอดมะพร้าว
เปล่าหน้ำหอม
เอาปลาน้ำหอมมาแกงเลยนะ
มัน
ยอมจะลาชีพเพื่อชาติ
หลานลูกไปเคี่ยงมาตรงตอนนี้
เดี๋ยว ยอมลงทุนก้อนเปล่า
แต่เลยหอมมันใบเตยเลยนะ
เพื่อเลี้ยงพนักงาน
ได้แล้วนะ
แตงโมได้เร็วได้เร็ว
รสชาติ
โอ้แล้วมีแต่เนื้อปลานะ
ปลาเน้นๆค่ะ
ปลาเน้นๆเลยค่ะ ได้เร็วพอแตงไอ้นี่มันเด็กกรอบ
อืม
อายอย
อร่อย
ร่อยร่อยร่อย ร่อยจังอู้
จืดจังกินมา ใส่เกลือจังกินมา
ได้เลยเดี๋ยวที่ จัดไม่ที่ จัดไม่อีกรอบก่อน น่าจะชิมเนื้อปลาเนาะ
จิ้มตามไม่ได้พูดเลย
มันแบบนี้ร่อยเดียว
เอาอร่อยกันอร่อย
บางคนแล้วแต่เราก็จะเป็น
ไปคลุกน้ำปลา
แล้วก็น้ำปลาใช่เหรอ